ขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับปีกก็กว่าเต้นี่กันนี่ปีกก็ จ้าสวัสดีจ้ากว่ากว่ากันนะปีนะ สมแปนสวัสดีครับสมแปน สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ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 ได้ครับ
อ่าอ่าใช่ไงที่
ได้เลย ขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
เอาวนมาเร็วมา มาเร็ว
ขอบคุณครับ
จบวันเนี้ย
สวัสดีที่ครับ
ได้ร้อยวันรอบนี้นะ
จะ
ยืนก่อนไปเป็นก่อนใต้ร่องคุณ
โอ้
รักเขาเนาะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ มาตัวเล็กมา ขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณจ้าขอบคุณครับ ขอบพระคุณครับขอบคุณนะครับจ้าขอบคุณจ้าขอบคุณครับ ตอนนี้ จะรอบแล้ว อันนี้พี่น้องผมหมดเลยไม่เป็นไรจ้าสวัสดีจ้า อยู่วันบ้านเกิดผมตำบลนาหลงเสนครับอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชวันนี้เราอยู่กันที่โรงเรียนบ้านคอกช้างครับ เป็นงานประจำปีที่ผมจัด ให้พี่น้องในหมู่บ้านในตำบลได้ ดูคอนเสิร์ตกันได้สนุกกันนะครับปีละครั้ง ผมกับเพื่อนๆนะครับแล้วก็พี่เทพมอร์แกนครับบริษัท ที เอ็ม จี Record ร่วมกันนะครับไม่ใช่ผมคนเดียวนะครับมีผมและเพื่อนในวงแล้วก็พี่เทพมอร์แกนครับร่วมกันจัดครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ เอาพี่อาร์มถ่ายหน่อยเสียงเสียงชัดไหม เสียงได้ยินอยู่ไหม ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ มีมีด้านหลังด้วยโอ้โหเยอะเลย จ้าสวัสดีครับ มาสวัสดีครับพี่
ขอถ่ายรูปหน่อย
ได้จ้า มาเดี๋ยวเดี๋ยวผมถือให้เดี๋ยวน้องปุ้ยถือ
น้องมันนี่มันนี่
นี่ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ คุณเขา มา มานี่มา มานี่มาครับมาปุ้ยมา อ่าปุ้ยแม่กงเล่นแล้วอ่ะปุ้ยแม่กงเล่นแล้ว อันนี้มีฝั่งนี้ด้วย มีปลาโป่งให้ผมไปปลาโป่งให้ดูให้ดูปลาโป่งให้ดูฮะ สวัสดีครับ มันคุณก็ ตาวีผมมาได้อะได้ว่าคนตกได้อะ หาคุณก็มัน ขอบคุณครับขอบคุณครับ ได้ครับมามาเลยมาเลย มาเลยมาเลยครับ
ถ่ายรูปไปหน่อยครับ มาจากภูเก็ต
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับจ้ะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ นะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ไปป้าปุงมีของเล่นด้วยมีมันลมด้วย นี่มา ปลาโป่งไหมเดี๋ยวปลาโป่งนี่มาเดี๋ยวผมปลาโป่งโชว์หน่อยมา ครับปีมาปีมา เดี๋ยวปลาโป่งโชว์พี่น้องหน่อยครับ อันนี้เดินได้ครึ่งงานแล้วครับเดี๋ยวอีกครึ่งนึงครับเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศด้านในเวทีครับขอบพระคุณครับ
โอ้ยน้อง
สวัสดีครับ
ครับ
พี่เบียร์ดีครับ
แม่ถ่ายรูปให้เหมือนอะไร
ดีกันแล้วครับดีกันแล้วขอบคุณครับ
ถ่ายรูปเลยครับ
อ๋อมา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 
เอาน้องถ่ายเร็ว กันด้วย เร็วรอเร็วเร็วยิ้ม เร็ว หนึ่งสองสาม คิวยิ้มแนวมือลงเลย หนึ่งสองสาม
ขอบคุณครับ
ครับเดี๋ยวนี้นะ
ครับผมขอบคุณอันนี้บ้านเกิดน้องปุ้ยครับ อ่ะ
เดี๋ยวพี่นิดนึงได้ไหม
ได้ครับอันนี้ค่ายเพื่อครับ
อันนี้มีชุดยี่สิบกับชุดห้าสิบ
ห้าสิบบาทนี้ได้ได้มั้งครับ
ห้าสิบแตกหนึ่งนะแตกสองแล้วก็แตกสามเลือกข้างบนได้เลย
อ๋อได้ได้ครับเอาเอาห้าสิบบาทห้าสิบบาท เอาสามอัน นี่เดี๋ยวมาดูพี่ฝีมือผมนะพี่น้องครับ เดี๋ยวต้องเลือก ต้องเลือกก่อนครับ อันนี้สามดอกห้าสิบบาท หนึ่งเฮ้ยเฮ้ยโอ้เลยโอ้เลยได้เดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยก่อนเฮ้ยเหรอหนึ่งสองสามเฮ้ เอ้า ได้อันเดียว ได้ได้อันหนึ่งได้อันไหนอ่ะ ครับ ไม่เอาเลยเอาเลยเอาเอาได้มันก่อน อ่ะอันนี้อันนี้ได้ได้ตัวหนึ่งตัวไหนครับตัวนี้เหรอ
ได้ได้แถวล่างอยู่นะตาม
คุณก็มาได้มาเดี๋ยวเอาคุณก็มาเดี๋ยวได้ตัวนึงแล้วมาเดี๋ยวเอาคุณก็ยิบเลย นี่ไอ้ไอ้ไอ้อ่านี่ไอ้ไอ้หลานไอ้หลานนี่ไอ้น้องคุณเขาน้องคุณเขานี่ลูกพี่ชายผม ไม่ใหญ่เต้นี่เหรอได้อันเดียว สแกนด้วยครับ ได้ครับ
ไอ้ไอ้หมามึงมา
ไม่ไม่เป็นไร เอาได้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 มามาเอา เอาเลยนะครับได้ได้นะ นั่น อืม ได้อันเดียวคุณก็มาเร็วมาเร็วมาเร็วเร็ว ได้อีกตัวหนึ่งแล้ว ได้อีกตัวหนึ่งคุณคุณก็วันไหน โอ้ร่องตัวเดียวปีผมจะแกนจ่ายด้วยร้อยห้าสิบบาท ไม่ไม่เป็นไรจ้าอุดหนุนจ้า
ขอเซลฟี่นิดนึงนะ
ได้จ้าได้จ้าพี่บุ้มสแกนตรงนู้นเลยจ้า
กับแล้วเนี่ย
ครับอาจารย์
ได้รู้พี่ครับ
อ่าแป๊บนึง รู้ยังครับไม่ครับมันปากเกิดได้ไหม
ได้ น่าอยู่นะ
นั่นอยู่นี่
เอา
มัน
เดี๋ยว
แกเกิดได้ไหมอ่า
เดี๋ยวได้จอนนะ จอน
ไม่รู้อยู่ไหนไปพบจอตีลุย
ขอก็ขอบคุณหมาครับ
เอาไปแล้ว
น้อยอ่ะ
ที่บ้านเลยป่ะเจ้า
เดี๋ยวไปเดี๋ยว
โอ้
ในตัวพี่ปุ้ย
ใต้รูปก่อนแล้วนี่นี่ตัวรับปีปุ้ยนี่
เออ
นี่นี่มานี่
การคนไม่รับได้
นี่น้องสาวผมครับเอาแกงไตปลามาให้นี่น้องสาวของเพื่อนรักผมเลยนี่นี่ มาเอาแกงไตปลามาให้ถึงบ้านเลยตามหาพี่ปุ้ยไม่เจอโทรหาพี่ปุ้ยไม่รับน้องบอก พี่ปุ้ยไล่รถอยู่รับแต่ใจซึ่งมันโตมันโตไม่ได้
เออน้องว่าเรียว คิวได้รู้ได้วิว ได้วิว รู้กันแล้ววิดีโอ
ขอบคุณมานะน้องนะขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ว่า
ไม่ร้องเดียวเออไม่ร้อง
ว่าขอบคุณแม่ครับกับ กับกับผัวกันนะนะว่าขอบคุณแม่กับผัวกันนะนะครับ นี่เป็นน้องสาวของเพื่อนรักผมครับอาทำกับข้าวมาให้ ติดต่อพี่ปุ้ยไม่ได้เพราะโทรศัพท์พี่ปุ้ยไลฟ์สดอยู่ น้องร้องไห้เลย แต่ว่าเอาเตาจ้าเดินมาจดพบนะแต่ว่านะ
นู่นแต่ไหนกันนี่ป้าไก่ป้า
สุดยอด โอ้เจ้าบ้ามา ขอบคุณมานะขอบคุณนะครับขอบคุณนะขอบคุณครับขอบคุณครับ
แล้วอายุก็อาอาจารย์ให้อาจารย์เก็บไว้
ได้ครับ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  ได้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 รู้ไปรุนเราได้รู้ไปแต่เดี๋ยว พี่พี่พี่เอาตุ๊กตาไหมตุ๊กตาไหมผมปาให้เอาไหม
คุยฟังแรกกันตัวเดียวอ่ะอยาก
เขาเดียวครับครับครับ ขอบคุณครับมาไปรุนมาจ้า
มือตั้งเหรอ
เราได้ด้วยกันเลยนี่นะปุ้ยเปรปุ้ยจื้อมามามาเร็วเร็ว ลูกหลานหมดเลยครับนี่น้องๆลูกหลานหมดเลยมาครับมาเร็วครับมาเร็ว นี่พี่น้องผมหมดเลยพี่น้องสวัสดีครับสวัสดีครับ จ้า จ้าจ้า ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ นี่พี่น้องลูกหลานผมหมดเลยครับ จ่ายตังค์เลยจ้าผมขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ เพื่อนยนต์ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ พี่สวัสดีครับสวัสดีจ้า ได้ครับสวัสดีครับ สวัสดี
ได้ได้ผลอะไรดิ
ได้ครับได้ครับ
ไปไปด้วย มาเร็ว อ๋อนี่ ดูสินะ
ได้ครับได้ได้ใบมด ขอบพระคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ตอนนี้น้องปุ้ย เดินจะถึงรอบงานแล้วครับ
พี่ปุ้ยขอถ่ายรูป
ทำไมไม่ถ่ายที่บ้านนะฮะ
ไม่ก็พี่ปุ้ยรีบมาไง
นี่ มาไอ้นี่มาไลฟ์สดเลยไลฟ์สดนี่นี่นี่ นี่พี่วันพี่วัน
ได้อีก
อันนี้พี่น้องผมมาจากกรุงเทพนะเนี่ยครับขับรถมานี่มาเพื่อมาทุ่งสง
หลงไปยันปัตตานี
มาทุ่งสงมางานผมมามาหลายคนครับวันนี้มามาเป็นเกือบเป็นยี่สิบคนครับมาจาก
หลงไปยัน
มาจากขอนแก่นกรุงเทพชลบุรีสัตหีบ ชุมพรเชียงใหม่นี่มามามาให้กำลังใจน้องปุ้ยขอบคุณนะครับ
ป่ะพรุ่งนี้กลับแล้วพี่ปุ้ย
ไม่ยังไม่กลับกลับไม่ได้ยังกลับไม่ได้ใช่ใช่อยู่นี่เลย
กลับไปนอนดีกว่า
สวัสดีครับนี่สวัสดีจ้า ได้รู้ไหมได้รู้ไหม ได้ได้ครับ ได้ครับ ไอ้พี่น่าดูมาได้กันเลย เกิน ขอบคุณครับขอบคุณครับ หนุ่มถังแตกที่อร่อยที่สุดในโลกครับผมอยู่ที่นี่แล้ว สวัสดีครับสวัสดีจ้ะ ได้ครับพี่เบ้า
โดนเกลือด้วย
สวัสดีครับน้องมด นาสวัสดีครับ
บอกมานี่
ไม่ได้ไม่ได้
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ขอบคุณครับ พี่ป๊อกสวัสดีครับ
ไม่ต้องมาเลยมึงมึงเนี่ยตรวจไม่หลับได้เลย
นี่ ไลฟ์สดอยู่ ไลฟ์สดอยู่ไลฟ์สดอยู่นี่พูดไม่ได้พูดไม่ได้ไลฟ์สดอยู่นี่
ครับครับครับ
พูดเพราะๆหน่อยเลยไม่ได้เลย สวัสดีครับ
เป็นได้ผมนี่
น้องมนน้องมนครับน้องชายผม ไลฟ์ไลฟ์สดอยู่ไลฟ์สดอยู่
เอามาหมุน หนึ่งสองสาม
ขอบคุณจ้ะขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไอ้วัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ก็ใต้รูปเลย
โลเก้าต่างรัฐต่างนี่หรือว่าตัวเดียว
มามามา
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ น้องปุ้ยยกเก้าต่างนี่แล้วนี่
นี่แล้วเบอร์ได้หน้าจอแล้วไป
น้องปุ้ยยกเก้าต่างนี่แล้วนี่
มา มาเร็วไก่ใต้มา
เดี๋ยวไปครับเดี๋ยวไปครับเดี๋ยวไปหาจ้า ไปไปเดี๋ยวไปครับเดี๋ยวน้องปุ้ยไปหาครับ ขอบคุณครับขอบพระคุณครับขอบคุณจ้ะขอบคุณจ้ะขอบคุณจ้ะขอบคุณมากครับ ได้จ้ะ ได้จ้ะนี่เลยได้รถอยู่กันนี่ ขอบคุณหมานะครับ
เอามาเร็ว เอเมนกะ
มาน้องปุ้ยตื้อกองไง นี่ครับ อ่าครบแล้ว อีกรูปครับ นานช่วยวิมเลยขอบคุณครับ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  ได้โอ้ยสบายได้ได้ได้จ้ะ
ป้าขออย่างนี้ติดไฟให้ตาให้ทวดเสียลูกมันมืด
ได้ได้ครับเดี๋ยวผมติดให้จ้ะเดี๋ยวผมติดให้ครับ
โอเค
เดี๋ยวเสร็จงานเดี๋ยวผมติดให้ครับ ขอบพระคุณครับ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 ขอบพระคุณจ้ะ
ใส่ป้าก่อนเลยป้า
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาเอาถ่ายป้ากับลูกกับกล้องนี้ลูก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อย่าลืมนะลูกนะติดไฟ
จ้าเดี๋ยวเราเดี๋ยวเสร็จงานเดี๋ยวน้องปุ้ยติดให้จ้านี่นี่ติด พี่พี่เขาบอกว่าติดไฟตรงนี้ให้ให้ให้หน่อยติดให้โรงเรียนหน่อยเดี๋ยวผมติดให้อะเดี๋ยวเสร็จงานก่อน
อ่าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ นี่คุณเขากับพี่ชายผมครับพี่ติพี่ชายผมนี่กับหลานผม
แต่แต่ไม่มันเลยไม่
คุณเขาวัดดีกองอยู่นุนุแขวนครับแขวนครับคุณเขาเลยสวัสดีครับเดี๋ยวเล่นกันเดี๋ยว
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ ยิ้มกันสวัสดีครับถึงเลยยิ้มเลยสวัสดีครับกันเลย
เล่นกันเดี๋ยวนี่พี่ชายผมครับพี่ชายผมกับหลานผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ชายคนพี่จากผมครับ นี่นี่พี่พี่มามาจากนี่มาจากกรุงเทพมาจากนี่นี่นี่ มานี่ นี่พี่พี่น้องผมนี่มีคนอื่นนะพี่โอคนอื่นนะ พี่พี่คนอื่น
ไปอาบน้ำกันแล้ว
โอเค ตึงตึงโกไม่มานี่เลยวะ ใช่ยัง รอต่อเช้าอ๋อได้ได้เออเขานั่งรถมาไกลมีพี่เขานั่งเอาเหมารถตู้กันมา ด้วยครับจากกรุงเทพจ้ะสวัสดีจ้ะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ได้ไหม
นี่ นี่นี่นี่พี่เล็กพี่เล็กเพื่อนรักพี่ชายผมตอนไปอยู่กรุงเทพก็ไปอยู่ผมไปอยู่กับพี่เล็กนี่คนนี้ครับตอนนี้เป็นกกตแล้วครับอยู่ภูเก็ตนี่พี่ชายเป็นเพื่อนรักพี่ชายผมครับเหมือนพี่ชายผมคนหนึ่ง ไปกินอยู่หอพี่เล็กครับสมัยไปเรียนราม ผมผมเป็นผมเป็นคนดีไหม
คนดีมาครับ
อ่าใช่ไหม กกตรับรองนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เห็นนะ
จ้า ขอบคุณครับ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 เดี๋ยวไปทางลัดแล้วฮะเดี๋ยวผมพาไปทางลัด สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับหมดไปเล่โนรามาเร็วน้อง มาเร็วมาเร็ว ได้ครับ